I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
ครับเดี๋ยวมา test เครื่อง Tamiya นะครับ เครื่อง Tamiya 12 FS นะครับตอนนี้น่าจะเป็น FS แต่ไม่ใช่ FS นะครับเป็น Tamiya 12อยู่ใน ทางเรียบ1/10นะครับ ตัว Nismo เซนลินนะครับตัวนี้ อยู่ในตัวรถของ Tamiya Nismo นะครับ ก็ซ่อมฟิตเสร็จเรียบร้อยเครื่องตัวนี้จูนง่ายนะครับจูนง่ายมากครับมือใหม่ สบายเลยนะครับจูนน้ำมันเข็มเดียว นะครับ ไม่ต้องมีเข็มอื่นให้สับสนนะครับ ก็ใช้ไฟวินเรือมาสตาร์ทดูก่อนนะครับ เพราะว่า แต่งกระตุกท้ายอยู่นะครับยังไม่เสร็จ เดินเบาดีมากเลยนะครับ เครื่องเดินเบาดีมากเลยนะฮะ ถ้าเราจะเรียกรอบกว่านี้ก็ ตัดน้ำมันบางลงนะครับแล้วก็ จูนเข็ม idle อีกทีหนึ่งนะครับเข็มเดินเบาครับ ให้รอบลดลงนะครับ เร่งมากไม่ดีนะครับ เครื่องไม่มีโหลดนะครับ ครับโอเคนะครับ
I wonder if you know how they live in Tokyo.